ห้า ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับยาพาราเซตามอลก็ต้องบอกว่ายาพาราเซตามอลหรือยาแก้ปวดที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยบอกเลยครับว่ามันมีความเชื่อผิดๆเกิดขึ้นมามากมายครับแล้วก็ความเชื่อผิดๆนี้อาจจะทำให้ท่านเป็นอันตรายได้เลยนะครับสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ห้า ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับยาพาราเซตามอลครับก็ต้องบอกว่ายาพาราเซตามอลหรือยาแก้ปวดที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยนะครับบอกเลยครับว่ามันมีความเชื่อผิดๆเกิดขึ้นมามากมายครับแล้วก็ความเชื่อผิดๆนี้อาจจะทำให้ท่านเป็นอันตรายได้เลยนะครับซึ่งบางครั้งอาจจะอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับทั้งๆที่แบบเฮ้ยมันเป็นยาแก้ปวดเองเนาะแต่ว่าถ้าเราเข้าใจผิดหรือเราใช้ผิดวิธีนะอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อตัวเราได้ครับก่อนจะไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับขอบคุณมากครับ โอเคครับเรามาดูความเชื่อผิดๆข้อที่หนึ่งกันครับยาพาราเซตามอลยิ่งกินเยอะยิ่งหายปวดนี่คือความเชื่อที่ผมบอกเลยครับว่าเป็นความเชื่อที่ผิดครับถ้าท่านกินหนึ่งเม็ดไม่หายปวดกินสามเม็ดมันก็ต้องหายปวดยิ่งขึ้นเพราะว่ายามันแรงขึ้นใช่ไหมครับนี่ก็คือความเชื่อที่เราเชื่อกันมาแต่จริงๆแล้วครับบอกเลยว่ามันไม่ใช่ครับให้เปรียบเทียบครับว่ายาหนึ่งเม็ดเนี่ยมันก็ออกฤทธิ์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าตัวเราเนี่ยมีน้ำหนักตัวประมาณหนึ่งนะครับยาเนี่ยจะกินหนึ่งเม็ดสองเม็ดหรือสามเม็ดเนี่ยผลมันก็เท่ากันไม่แตกต่างกันถ้ามันถึงจุดสูงสุดที่ร่างกายเราตอบสนองต่อยาตัวนั้นนะครับซึ่งขนาดยาที่เหมาะสมที่แนะนำก็คือประมาณ สิบถึงสิบห้า มิลลิกรัมต่อกิโลของเราเอาง่ายๆว่าถ้าเราหนักห้าสิบกิโลกรัมการกินยาพาราเซตามอลเนี่ยก็คือเอาสิบคูณห้าสิบก็เป็นห้าร้อยมิลลิกรัมก็คือหนึ่งเม็ดนั่นเองหนึ่งเม็ดทั่วไปนะครับเช่นถ้าท่านหนักห้าสิบแล้วท่านไปกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัมอย่างเงี้ยผลที่ได้ก็ไม่แตกต่างกันแต่ถ้าท่านนะครับหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัมแล้วกินหนึ่งเม็ดกับสองเม็ดอย่างนี้สองเม็ดออกฤทธิ์ได้ดีกว่าหนึ่งเม็ดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนก็ต้องขึ้นอยู่กับน้ำหนักของท่านและปริมาณที่แนะนำก็คือสิบมิลลิกรัมคูณกิโลก็คือจำนวนพาราเซตามอลต่อหนึ่งครั้งที่ท่านสามารถทานได้และมีข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับว่าในหนึ่งวันห้ามกินเกินแปดเม็ดหรือ สี่พัน มิลลิกรัมแล้วก็ยังมีรายละเอียดอีกนิดนึงครับว่ายาพาราเซตามอลที่ขายทั่วไปนี้นะครับมีขนาดไม่เท่ากันนะครับสำหรับยาเม็ดสำหรับผู้ใหญ่ โดยทั่วไปที่เราเห็นก็คือห้าร้อยมิลลิกรัมแต่จริงๆมันมีสามร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมและหก หกร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านจะต้องดูให้ดีว่าพาราเซตามอลที่ท่านซื้อเนี่ยมันกี่มิลลิกรัมกันแน่นะครับ ก่อนที่ท่านจะทานยาตัวนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องกินทีละสองเม็ดสามเม็ดนะครับ เพราะว่าถ้ามากเกินไปเนี่ยไม่ได้มีผลดีมากขึ้น แถมยังเกิดผลเสีย เพราะว่าพาราเซตามอลสามารถทำลายตับของเราได้ครับ มันไปเขาเรียกว่า metabolize ที่ตับหรือว่าไปขับที่ตับของเราให้ออกจากร่างกายก็ทำให้ตับเราทำงานหนักนะครับ บางคนเป็นตับวายนะครับ ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยครับผม คราวนี้ครับเรามาดูความเชื่อผิดๆข้อที่สองเกี่ยวกับยาพาราเซตามอลกันครับความเชื่อผิดๆข้อที่สองเกี่ยวกับยาพาราเซตามอลก็คือยาพาราเซตามอลแบบน้ำยี่ห้อไหนก็เหมือนกันกินขนาดเท่ากันได้หมด บอกเลยครับว่าอันตรายมาก เพราะอะไรครับ เพราะยาพาราเซตามอลแบบน้ำเนี่ยก็จะต้องให้เด็กๆกินใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดปริมาณเนี่ยมันคลาดเคลื่อนเด็กๆก็จะมีผลเสียมากกว่าผลดีเยอะมากๆเลย ต้องบอกตามตรงครับว่ายาพาราเซตามอลแบบน้ำเนี่ยแบ่งเป็นสองอย่างใหญ่ๆนะครับ ก็คือเป็นแบบน้ำเชื่อมแล้วก็เป็นแบบหยดซึ่งมันก็หวานเหมือนกันนั่นแหละ แต่มันเป็นอย่างนี้ครับ ถ้ามาเป็นขวดใหญ่ๆนะครับ พวกนี้เนี่ยจะค่อนข้างเจือจาง แต่ถ้ามาเป็นขวดเล็กๆ พวกนี้เข้มข้นมาก ถ้าเราไปกินพวกพาราเซตามอล drop drop เนี่ยแปลว่าหยด พวกนี้ถ้าเราไปกินขนาดเท่ากับขวดแบบที่เขาเจือจาง แล้วเรากินปริมาณเท่ากัน เด็กๆที่ทานเข้าไปถือว่าได้รับพาราเซตามอลเกินแบบหลายเท่าเลย อันตรายเลยนะครับ ยิ่งเป็นเด็กเนี่ยการได้รับยาเกินขนาดเนี่ยอันตรายกว่าผู้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือการใช้ยาพาราเซตามอลแบบน้ำแล้วก็ให้เด็กทานเนี่ยนะครับ ควรจะดูข้างฉลากทุกครั้ง The must ก็คือทุกครั้งไม่มีการประมาทว่าเอ้ยคล้ายๆเดิมเหมือนเดิมหน้าตามันคล้ายกันมากครับ เพราะฉะนั้นขอให้ดูทุกครั้งนะครับ ตามที่แพทย์สั่งข้อสำคัญมากๆ อยากจะย้ำเตือนไว้ครับ ก็นี่ก็คือความเชื่อผิดๆข้อที่สองครับ คราวนี้มาดูความเชื่อผิดๆข้อที่สามเกี่ยวกับยาพาราเซตามอลบ้างครับ ก็คือยาพาราเซตามอลไม่อันตรายสามารถทานติดต่อกันได้เป็นเดือนนะครับ บอกเลยครับว่า ไม่ใช่นะครับ อันตรายนะครับ คือการทานยาพาราเซตามอลเป็นเดือนๆเนี่ยนะครับ ข้อแรกคือตับเราจะทำงานหนัก ทำให้ตับเราเนี่ยมีปัญหาเอนไซม์ของตับขึ้นได้ กลายเป็นตับอักเสบได้ อันนี้อันตรายข้อที่หนึ่ง อันที่สองคือถ้าท่านมีอาการปวด ปวดอะไรก็ตามเนี่ยแล้วต้องทานยาพาราเซตามอลเป็นเดือนเนี่ยแปลว่าท่านมีปัญหาแล้วครับ การปวดโดยทั่วไปแล้วควรจะหายได้ภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน การปวดหัวจากไข้ควรจะหายได้ภายใน สามถึงห้า วัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านทานยาเกินนี้ แปลว่าเฮ้ย เราไม่ควรจะรักษาตัวเองแบบนี้แล้วเราควรจะพบแพทย์ เพราะว่ามันอาจจะมีโรคบางโรคเนี่ยซ่อนอยู่ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตของท่านมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านยันทานยาพาราเซตามอลเป็นเดือนเนี่ยผมขอเลยว่าหยุดนะครับหยุดข้อแนะนำก็คืออย่างนี้ครับสำหรับการทานยาพาราเซตามอลแก้ปวดนะครับเด็กเนี่ยไม่แนะนำให้ทานเกินห้าวัน ส่วนผู้ใหญ่ไม่แนะนำให้ทานเกินสิบวันนะครับในกรณีที่เป็นไข้นะครับแล้วทานยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้แนะนำให้ทานยาไม่เกินสามวัน ถ้าเกินสามวัน ไม่รักษาเองแล้วครับไปพบแพทย์ได้แล้วเพราะว่า การเป็นไข้เนี่ยถ้าสามวันแล้วไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยเฮ้ยมันมีอย่างอื่นมาแทรกซ้อนหรือเปล่านะครับเราก็ไม่ควรรักษาตัวเองแล้วแต่ถ้าเกิด สองสาม วันอาการทุเลาลงอย่างนี้เราก็ไม่ซีเรียสอาจจะเป็นแบบไข้หวัดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็โอเคนะครับอันนี้ก็คือความเชื่อผิดๆข้อที่สามครับคราวนี้เรามาดูความเชื่อผิดๆข้อที่สี่กันบ้างครับสำหรับยาพาราเซตามอลก็คือยาพาราเซตามอลสามารถรักษาไข้หวัดได้ครับต้องบอกงี้ครับยาพาราเซตามอลเนี่ยมันคือยาแก้ปวดอย่างเดียวครับ มันออกฤทธิ์โดยไปยับยั้งสมมุติว่าเราจะปวดเนี่ยเราจะมีกระแสประสาทส่งไปที่สมองว่าให้ปวดใช่ไหมยาพาราเซตามอลเนี่ยมันจะไปขัดขวางตรงเนี้ยเราก็จะไม่ค่อยปวดอันนี้ก็คือฤทธิ์ของมันแบบคร่าวๆนะครับคราวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไข้หวัดเพราะไข้หวัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ติดจากเชื้อไวรัสนะครับหรือเชื้อแบคทีเรียนะครับซึ่งเชื้อไวรัสเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ห้าถึงเจ็ด วันก็มักจะหายได้เองอยู่แล้วแต่ส่วนเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็มักจะต้องได้ยาฆ่าเชื้อหรือที่เรียกว่ายาปฏิชีวนะเพื่อการรักษาครับ ยาพาราเซตามอลเนี่ยมันเกิดมาเพื่อไม่ให้เราทุกข์ทรมานเท่านั้นเองแล้วร่างกายเราก็จะขจัดเชื้อต่างๆออกไปด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นการกินยาพาราเซตามอลเพื่อ รักษาไข้หวัดเนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับนี่ก็คือความเชื่อผิดๆข้อที่สี่ของยาพาราเซตามอลครับต่อไปครับมาดูความเชื่อผิดๆข้อที่ห้าครับยาพาราเซตามอลสามารถกินดักไข้ไว้ได้นะครับฟังแล้วก็ดูแบบ <laughs> แปลกๆนะสมมุติว่าเรารู้สึกใช้คำว่ารู้สึกว่าวันนี้จะไม่ค่อยสบายแน่เลยขอกินยาพาราเซตามอลก่อนดีกว่าจะได้ป้องกันไข้ในวันพรุ่งนี้เผื่อพรุ่งนี้มีงานสิ่งที่เราต้องทำสำคัญเราก็เลยกินยาพาราเซตามอลดักไว้เลย <laughs> บอกเลยครับว่าไม่เกี่ยวครับเพราะอะไรครับอันดับแรกเลยเรามาดูตามข้อเท็จจริงก่อนว่ายาพาราเซตามอลเนี่ย มันสามารถออกฤทธิ์ได้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับพาราเซตามอลแบบปกตินะครับออกฤทธิ์ได้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านกินเพื่อดักไข้นะครับท่านกินสี่โมงเย็นนะครับสองทุ่มยามันหมดฤทธิ์แล้วครับตอนเช้าท่านก็ยังมีไข้เหมือนเดิมอ่ะถ้าท่านจะดักไข้แต่เพราะนั้นประเด็นคืออะไรครับประเด็นคือมันไม่สามารถที่จะดักไข้หรือป้องกันไข้ท่านได้มันเป็นยาที่เอาไว้รักษาอาการแบบอย่างทันท่วงทีถ้าท่านเป็นถ้าท่านปวดหัวท่านกินยาเนี่ย มันจะออกฤทธิ์ภายใน สิบถึงสามสิบ นาทีมันก็จะทำให้อาการปวดของท่านลดลงจากปวด สิบ แต้มอาจจะลดลงเหลือ เจ็ด แต้มหรือ ห้า แต้มเท่านั้นเองแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะหายปวดเป็นปลิดทิ้งนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ยาแก้ปวดที่ รุนแรงมากๆถ้าสมมติว่าท่านปวดมากหรือว่ามีอาการปวดจากมะเร็งหรือกลุ่มอะไรพวกนี้ยาพาราเซตามอลอาจจะไม่เพียงพอก็จะมียาแก้ปวดตัวอื่นที่เสริมเข้าไปแต่ไม่ใช่กินพาราเซตามอลเพิ่มเป็นสามเม็ดสี่เม็ดต่อครั้งอย่างนี้อันตรายนะครับตับวายได้นะครับอันนี้ก็คือความเชื่อผิดๆข้อที่ห้ายาพาราเซตามอลสามารถกินดักไข้ได้นะครับอันนี้ก็คือห้าข้อความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับยาพาราเซตามอลครับ คราวนี้ผมขอแถมข้อควรรู้นิดหนึ่งนะครับสำหรับการใช้ยาพาราเซตามอลนะครับ ข้อแรกนะครับ คือต้องระวังการทานยาพาราเซตามอลซ้ำซ้อน เพราะอะไรครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาพาราเซตามอลเนี่ยมันเป็นส่วนผสมของยาหลายชนิดนะครับ บางทีเรากินยาพาราเซตามอลเม็ดหนึ่งและเราไปกินยาที่มีส่วนผสมของพาราเซตามอลอีก มันก็กลายเป็นเรากินพาราเซตามอลสองเท่าของปกติ และยาที่เรามักใช้กันบ่อยก็คือทิฟฟี่นั่นเองครับ หรือกลุ่มดีคอลเจนนะครับ พวกนี้มีพาราเซตามอลอยู่ประมาณสัก สามร้อยยี่สิบห้าถึงห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมันก็เหมือนเรากินแบบ สอง เท่าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านทานทิฟฟี่หรือดีคอลเจนกรุณาดูที่ฉลากก่อนว่าเฮ้ยมันมีพาราเซตามอลผสมอยู่เท่าไหร่ และเราไม่ควรกินเกินนะครับ ปริมาณก็คือ สิบ คูณ น้ำหนักนะครับ ไม่เกินนั้น น้ำหนัก ห้าสิบ ไม่เกิน ห้าร้อย นะครับผม ข้อที่สองนะครับ ควรเก็บในที่ที่ไม่มีแสงมากเกินไปนัก และอุณหภูมิไม่ควรเกิน สามสิบ องศาครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ห้ามเก็บในรถครับ ต่อมาข้อที่สามครับ ถ้าลืมทานยานะครับ สามารถทานได้ทันทีเลยเมื่อท่านนึกออก ไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มขนาดยาแบบเฮ้ยฉันลืมกิน มื้อที่แล้วมื้อนี้ขอสองเม็ดไม่จำเป็นนะครับ นึกออกก็กินเท่าเดิมนะครับ สามารถกินได้เลยนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ยาออกฤทธิ์ภายใน สิบถึงสามสิบ นาที เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนไม่ใช่กินไป สองถึงสาม นาที ไม่หายปวดแล้วกินซ้ำนะครับ ครับสำหรับพาราเซตามอลก็จบง่ายๆแค่นี้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท็อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ